สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะนำโปรแกรม WolframAlpha มาช่วยในการคำนวณนะวิชาสถิติ สำหรับนักเรียนม.ปลายนะในคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติโดยรวมนะ มีข้อมูลอยู่ หาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบน ความแปรปรวน นะแล้วก็มีการเขียนกราฟนะ แผนภาพต้นไม้และใบ นะแล้วก็ box plot นะ เปิดคอมพิวเตอร์นะไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ WolframAlpha มาที่หน้านี้นะ พิมพ์คำสั่งในช่อง Enter ตัวนี้นะ วิชาสถิติก็นิยมใช้ภาษาบรรยายนะ Math Input นี่เก็บมาในเรื่องของ Integrate Limit อนุพันธ์ Matrix Vector นะ ก็เลือก Option นี่ การหาค่าต่ำสุดของข้อมูลนะในคลิปนี้ก็สถิติเบื้องต้น นะการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็เขียนกราฟนะ เนี่ยมีข้อมูลใส่วงเล็บปีกกาไว้นะ หาค่าต่ำสุด นะค่าต่ำสุดคือ 14 พลอตกราฟให้ดูในของแถมที่ได้มาเห็นไหมการกระจายข้อมูลนะ ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบหนึ่งอะนะสังเกตดูว่าจะดูเป็นตัวเลขหรือดูการจับกลุ่มของตัวเลขก็ได้ ค่าต่ำสุดคือ 14 ค่าสูงสุดนะ 54 นะ เวลาทดลองใช้งานก็ลองพิมพ์นะ max เฉยๆนะดูที่คำนวณได้ไหมเพราะว่า WolframAlpha นั้นนะใช้ภาษาบรรยายนะแล้วก็คาดเดาคำสั่งของผู้ใช้งานได้ว่าอยากจะได้อะไรนะ ถ้ามีผิดพลาดเล็กน้อยก็มีคำเตือนเป็นคำบรรยายด้านล่างนะก็ทดลองดูนะ max เฉยๆคำนวณได้ไหม จำนวนข้อมูลนะมีข้อมูล 19 ตัวนะ สถิติเบื้องต้นนะจำนวนข้อมูลก็มีความสำคัญนะจำนวนข้อมูลเป็นเลขคู่ หรือจำนวนข้อมูลเป็นเลขคี่ นะ อันนี้มีข้อมูล 19 ตัวการเรียงระดับข้อมูลนะใช้สำหรับหาค่าของ นะ มัธยฐานนะ เปอร์เซนไทล์ควอไทล์อะไรพวกนี้ นะแต่ถ้าเรียงระดับข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะเห็นต่ำสุด สูงสุดนะมัธยฐานนะ การคำนวณค่านะควอไทล์1ควอไทล์2ก็คือมัธยฐานแหละนะ โปรแกรม WolframAlpha นะกับหลักสูตรม.ปลายนะควอไทล์ที่ 1 สูตรต่างกัน ควอไทล์ที่3นะสูตรต่างกันแต่ควอไทล์ที่ 2 คือมัธยฐานตรงกัน นะสูตรคำนวณคืออะไรนะก็ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ สูตรการคำนวณนะของหลักสูตรนักเรียนม.ปลายนะคำนวณควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่3ก็ไปดูในตำราเรียนนะ ในคลิปหมายเลข907ก็ ทำให้ดูด้วยนะแล้วก็อธิบายสูตรคำนวณของควอไทล์1 2 3ของโปรแกรม Mathematica จากข้อมูลนี้นะ ให้หาควอไทล์ทุกตัวเลย ควอไทล์1 2 3นะก็ได้ควอไทล์ที่1 99ส่วน4ควอไทล์ที่2มัธยฐาน34ควอไทล์ที่3นะ171ส่วน4ถ้าใช้หลักสูตรม.ปลายนะควอไทล์ที่1จะได้24ควอไทล์ที่3จะได้เป็น43นะแล้วก็มัธยฐาน34ถูกทั้งคู่นะ WolframAlpha ก็ถูกหลักสูตรม.ปลายก็ถูก นะ ควอไทล์การวัดตำแหน่งข้อมูลนะขึ้นอยู่กับตำราเรียนหลักสูตรการเรียนการสอน ถามว่ามีมากกว่านี้ไหมมีมากกว่านี้อีก ตัวอย่างการคำนวณโดยใช้โปรแกรม Mathematica นะมีข้อมูลอยู่ x ตัวเดิมเลยแหละนะเรียงลำดับจากน้อยไปมากแต่อันนี้ใช้เขียน กราฟนะแผนภาพต้นไม้และใบ1 4 ก็หมายถึงข้อมูล14 1 8 ก็หมายถึงข้อมูล18 2 3 มี2ตัว2 4 มี1ตัว2 7 มี1ตัว เห็นไหมถ้าเราใช้คำสั่ง sort เนี่ยจะให้ ข้อมูลนะเปรียบเทียบกับแผนภาพต้นไม้และใบดูง่ายขึ้นนะ โปรแกรม WolframAlpha พิมพ์ตรงไปตรงมาเลยนะ stem and leaf plot นะการพลอตกราฟก็จะเหมือนกันเห็นไหม บางข้อมูลด้วยนะเปรียบเทียบแล้วนะ จากตัวนี้นะเราจะหาควอไทล์มัธยฐานก็ได้นะโดยการนับตัวเลขนะ แต่ใช้คำสั่งตรงไปตรงมาดีกว่าแต่ก็เตือนอีกครั้งนะ WolframAlpha ควอไทล์ที่ 1 กับควอไทล์ที่ 3 ไม่ตรงกับหลักสูตรม.ปลายนะ แต่ถูกทั้งคู่นะแล้วแต่ตำราเรียนของแต่ละ สถาบันนะ อันนี้คือการเขียนแผนภาพนะ block plot แต่ใช้ Mathematica เขียนนะ มีตัวเลขสำคัญอยู่ 5 ตัวคือ ต่ำสุด 14 ข้อมูลชุดเดิมนะเรียงลำดับก็เหมือนเดิม ข้อมูลต่ำสุดคือ 14 มัธยฐานคือ 34 สูงสุดคือ 54 นะ ตัวเลขที่แบ่งข้อมูลเป็นนะ 25% นะรอยต่อประมาณนี้นะตัวนี้จะตรงกับหลักสูตรม.ปลายนะ ควอไทล์ที่1 ควอไทล์ที่3นะจะตรงกับหลักสูตรม.ปลาย นะจะเห็นว่าตัวนี้เห็นไหม94ส่วน4เป็นเลขทศนิยมนะแต่ตัวนี้ 24เพราะถ้าใช้คำสั่ง ของ Mathematica คำสั่งนี้นะ เห็นไหมพอโปรแกรมเดียวกันนะแต่สูตรคำนวณใช้คำสั่งนี้ นะกับควอไทล์เฉยๆเนี่ยต่างกันเลยเห็นไหมควอไทล์ที่1 99ส่วน4แต่ถ้ามองจากนี้ควอไทล์ที่1เป็น 24 ถูกทั้งคู่นะขึ้นอยู่กับหลักสูตรการเรียนการสอนนะไปเลือกใช้งานให้เหมาะสม Box plot นะพอใช้คำสั่ง box plot ก็จะมีนะกราฟ นะ มีตัวเลขสำคัญอยู่ 5 ตัวนะต่ำสุด 14 สูงสุด 54 มัธยฐาน 34 ควอไทล์ที่ 1 24.75 อันเดียวกันแหละ อันนี้คือสูตรคำนวณของ WolframAlpha นะบางทีก็อาจจะเรียกว่า WolframAlpha บางทีก็จะเรียก Mathematica นะ อันเดียวกัน ทั้งคำสั่ง box plot แล้วก็ตามด้วย Data จะได้กราฟ ได้ตัวเลขสำคัญ 5 ตัว นะรู้เบื้องหลังการคำนวณทุกตัวแล้วนะ ต่ำสุดสูงสุด มัธยฐาน ควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 3 เพียงแต่เน้นว่าสูตรคำนวณควอไทล์ของ WolframAlpha กับหลักสูตรม.ปลายแตกต่างกัน ต่อไปนะ ข้อมูลนะความแปรปรวน อันนี้ความแปรปรวนตัวอย่างหรือความแปรปรวนประชากรนะ อย่าไปท่องจำนะ เพราะว่าเราใช้โปรแกรม Mathematica GeoGebra Mathcad Excel เวลาเจอคำพวกนี้เนี่ยนะบางทีก็เป็นสูตร นะความแปรปรวนตัวอย่าง บางทีก็เป็นสูตรความแปรปรวนประชากรนะ ดูคู่มือนะดูคู่มือ นะ เดี๋ยวในหน้าถัดไปก็จะอธิบายนะ เรียงลำดับข้อมูลควอไทล์1ควอไทล์2ควอไทล์3นะเน้นอีกครั้งนะสูตรคำนวณต่างจากม.ปลาย นะ Q3 ลบ Q1 นะ Q3 ลบ Q1 หารด้วย2นะส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ อันนี้คำนวณโดยใช้ Mathematica เอาไว้ตรวจสอบ ตัวเลขนะอ่ะต่อไปใช้ WolframAlpha กัน มีข้อมูลอยู่นะ นี่คือคำสั่งเดียวได้ของเยอะมาก เดี๋ยวไปดูนะคำว่าเยอะมากได้อะไรบ้าง นะที่ผ่านมาสอนทีละตัว minimum maximum quartile อะไรนะในคลิปก่อนหน้านี้ก็ส่วนเบี่ยงเบนนะความแปรปรวน แต่ในคลิปนี้นะสถิติตอนที่3แล้วใช้ตัวนี้เลย descriptive statistics แล้วก็ตามด้วยข้อมูล สิ่งที่ได้ออกมา block plot นะถึงแม้จะมีชื่อเหมือนกันนะแต่ตอนอยู่ใน WolframAlpha นะผลลัพธ์ตรงนี้นะควอไทล์ที่ 1 จะต่างจากตัวที่อยู่ใน Mathematica ตัวจริงนะ อันนี้ WolframAlpha เมื่อกี้อธิบายแล้วนะที่เขียนว่า 25% นะ 75% นะสูตรคำนวณแตกต่างกันเล็กน้อย ต่ำสุดเหมือนกันสูงสุดเหมือนกัน มัธยฐานอันเดียวกันนะ นี่คือสิ่งที่ได้มาจากคำสั่งวิเคราะห์ข้อมูลตัวนี้ แผนภาพต้นไม้และใบอันเดียวกันนะเขียนฮิสโตแกรมให้ด้วยเห็นไหมพอใช้คำสั่งวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยของแถมเยอะ mean ชัดเจนเลยทุกตัวบวกกันหารด้วย n ฐานนิยม เห็นชัดเจนแล้วนะฐานนิยมมี3ตัวแสดงทั้งหมด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ ข้อมูลตัวอย่างหรือข้อมูลประชากรนะทำอย่างนี้ก็แปลว่าข้อมูลตัวอย่าง นะแต่ถ้าเป็นข้อมูลประชากรคำอธิบายอยู่ด้านล่างนี่นะ population นะ variance ข้อมูล ตัวอย่าง variance นะข้อมูล19ตัวถูกมองเป็น ข้อมูลประชากรเห็นไหมพอใช้คำสั่งวิเคราะห์ข้อมูลก็ได้ของทั้งหมดเลยนะก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะ Q3 ลบ Q1 ได้18นะ ต่อไปนะ WolframAlpha เป็นโปรแกรมที่คาดเดาคำสั่งที่เราใช้งานได้นะเมื่อกี้พิมพ์เยอะ นะ descriptive statistics นะลองใช้คำสั่งวิเคราะห์ข้อมูลดูนะ analyze ให้อะไรเราบ้าง นะ plot graph ให้นะ การกระจายข้อมูลในรูปเส้นจำนวนจริง นะนับจำนวนข้อมูลให้มี19ตัว นะผลบวกนะ650 เขียนฮิสโตแกรมให้นะ ค่าเฉลี่ยมัธยฐานนะ อันนี้ก็นะ standard deviation นะส่วนเบี่ยงเบนข้อมูล 19 ตัวมองเป็นข้อมูลตัวอย่าง แผนภาพต้นไม้และใบนะ คำอธิบายเหมือนเดิม นะลองใช้คำสั่งนี้จงคำนวณเห็นไหม ดูที่ผลลัพธ์ได้อะไรนะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ข้อมูลนะ ถ้าอยากได้ของเยอะก็ใช้คำสั่งแรก descriptive statistics นะ ใช้ analyze ใช้ compute นะก็ต้องตามใจ WolframAlpha แล้วว่าจะให้อะไรบ้าง การกระจายข้อมูลในแนวเส้นตรงนะกราฟตัวนี้นะพลอตจุดธรรมดาแค่นั้นแหละนะ ข้อมูลมี 19 ตัว ผลบวกนะ650 เหมือนเดิม ตัวนี้ได้เท่าเหมือนเดิมนะก็เลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะ ได้ของเยอะหน่อยก็ descriptive statistics นะ ในคลิปต่อไปนะจะเริ่มสู่เนื้อหายังเป็นระดับม.ปลายอยู่นะตัวแปรสุ่มทวินาม ตัวแปรสุ่มปกติตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับคลิปต่อไป นะ พื้นที่ใต้โค้งรูประฆังคว่ำในช่วง 0 ถึง 1.96 นะเส้นโค้งนะแจกแจงปกติมาตรฐานเฉลี่ย 0 เบี่ยงเบน 1 ความน่าจะเป็นหรือพื้นที่ใต้โค้งตัวนี้มีค่าเป็น 0.475 นะอันนี้เป็นเครื่องคิดเลขมันก็ 6 ตำแหน่งนะใช้งานทั่วไปก็ 3 ตำแหน่งนะ ถ้าในชั้นเรียนนะก็คงเปิดตารางกระดาษได้แค่ 4 ตำแหน่ง 0.4750 การใช้คำสั่งพวกนี้นะก็จะอธิบายโดยละเอียดในคลิปต่อไปนะ ในนี้ก็ไม่พูดถึงนะนิเสธนะสัญลักษณ์ตัวนี้นะ ตัวนิเสธนะเฉลี่ยนะใช้ m u เฉยๆได้ไหมใช้คำว่า x bar ได้ไหม เราก็ค่อยไปเรียนกันโดยละเอียดในคลิปต่อไปนะในคลิปนี้เอาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ